สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกันที่เมนูสุดโปรดนะคะเห็ดทอดแต่วันนี้กุ๊กไก่จะทำ2แบบสไตล์อิตาเลียนต้องทำอยู่แล้วเพราะลูกชอบและอีกแบบหนึ่งคือเห็ดทอดโดยใช้แป้งเทมปุระยังไม่เคยลองเลยนะวันนี้ต้องลองนะคะ ไปเข้าครัว มาชำแหละเจ้าดอกใหญ่นี่ก่อน อย่างที่คิด หนอน เอามีดอันนี้สะดวกกว่า อ้าวไม่หนอนนี่นะมันเหมือนกับว่า มัน มีสีดำข้างในไม่เน่านะ เสียดายเห็ดหอมๆเอาแค่ตรงนี้ออก <laughs> ของดีเว้ยกระเด็น มาดูหมวกอันนี้ มีหนอน แยกจานจ้ะ <laughs> มีหนอนต้องแยกจาน มีหนอนนี่ทำสไตล์อิตาเลียน พ่อลูกจะได้รับโปรตีนเพิ่ม อันนี้ชุบแป้งสไตล์อิตาเลียนน้ำหวานเตรียมให้เสร็จแล้ว แป้งเทมปุระนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะลองทำ พริกไทยนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำเย็นจัดๆใส่ลงไป
Salve.
ปานเว่
Ciao amore. Oh, oh, dove vai? Sembra prosciutto cotto, ma è più buono. Mettilo al frigo, vieni amore. Vieni. Vieni.
พวกแฮมทั้งหลายพี่มิกแวะซื้อแฮมมา อันนี้ไส้กรอกอิตาเลียน จะมาย่างนะ คะ
Queste sono buone, ma sono quelle sue fanno loro. Sta andando a morire a mettere questi salsicce.
<laughs> Dove posto? อุ้ย
<laughs>
นี่ไส้กรอกอิตาเลียน
Alla Berlino. Eh?
ผ่าครึ่งมันจะได้สุกง่ายๆ ทำคล้ายๆไส้กรอกอีสานบ้านเราเลยนะแต่ว่าเขาใส่กระเทียมในปริมาณที่น้อยมาก แล้วเขาก็ใส่พริกไทยนะคะ ไส้กรอกอิตาเลียนทำง่ายมากๆเลยนะ ง่ายมากไม่ต้องไปยัดไส้แบบนี้ก็ได้นะถ้าใครอยากลองทำนะคะใส่เกลือหน่อย พริกไทยแล้วก็กระเทียมนิดนึงหมักข้ามคืน ก็อร่อยแล้วอะ คราวนี้เราจะมาทำเทมปุระเห็ดของเรา อย่ากระเด็นเด้อ ว้าว เหลืองน่ากินมากเลย จะเสร็จหมดแล้ว เอา พี่มิกนี่หิวมากเลยกินเห็ดทอดไปหลายชิ้นแล้วเนี่ย
Paradise.
พาราดีโซ สวรรค์สวรรค์
Tawan.
สวรรค์ ทำหน้าฟินด้วย พร้อมไหมจ๊ะที่รัก
Eh?
พร้อมไหม
Che vuol dire prom?
Sei pronto?
Ah, io sono pronto per mangiare.
<laughs>
Buon appetito.
Grazie. เทมปุระเห็ดผึ้ง หมูกับไส้กรอกอิตาเลียนย่าง เห็ดผึ้งทอดสไตล์อิตาเลียน
No, andiamo.
อร่อยไหมจ๊ะ
Allora, ma.
พี่หมีชอบมากเลย เห็ดผึ้งทอดสไตล์อิตาเลียน เรามาดูด้านในเทมปุระของเราดีกว่า นี่เป็นขาเห็ด น่ากินมากเลย ขอดูหมวกหน่อย ขอดูหมวกหน่อย นี่ก็น่ากินมากเลย
Mm?
อร่อยอะที่รัก
Sì, ma a me non serve.
Prova un pezzo.
No, no, preferisco mangiare di mio. La conosco la tempura, no, ma la conosco.
Prima mi hai detto con i funghi, non...
Sì, ma è vero, è sempre tempura, è fuori la tempura, il croccante che.
Devi assaggiare. Quel giorno ho assaggiato porcino crudo con roast beef crudo.
Mm. Ah, un pezzettino, vai, taglia almeno un pezzettino, poi te lo mangi tu, vai.
กรอบกรอบกรอบ ขอให้เมียชิมอะไรเมียก็ชิม ขอให้ชิมอะไรก็ต้องชิมสิ
È buono, però mi ci piace di più carne, gamberi che funghi. Funghi meglio che. Mm.
มันก็หล่น
Mm.
เฮ้ยมาชิมกับน้ำจิ้ม กูไข่เตรียมน้ำจิ้มไม่ได้มา น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ มือมันแผลบ <laughs> กินเสร็จต้องไปล้างขวดแล้วเนี่ย
Capo io?
ไม่ uguale tua mano
Che vuoi?
นี่ไงออกแล้ว
E la forza che cambia.
เว้ยเว้ยเว้ย อร่อย พี่มิงไม่กินแน่นอน
Ma quella pollo sì.
ฉันรู้ด้วยนะ ก็เอาไปจิ้มไก่อร่อย
Allora,
รู้ว่าอร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวเขาจะมาลอง เห็ดผึ้งสไตล์อิตาเลียนกับน้ำจิ้มไก่
meglio.
อร่อยเหมือนกัน ได้กลิ่นเห็ดมากกว่า อย่างที่บอกมันมีนมเนาะต้องเอาไปจุ่มนม มันได้กลิ่นเห็ดชัดเจนมากอะ เฮ้ยขอบอกเลยเทมปุระเห็ดผึ้งครั้งแรก ผ่านจ้าอร่อยมากเลย
Ciccio è cotto benissimo. Ciccio è cotto benissimo. Fa che a me mi la banca cruda.
ไม่เด ชาวอิตาเลียนเขากินกันแบบดิบๆด้วยนะ ทาบนขนมปังอ่ะ
Buone queste salsicine. Eh? Saporite. Ne fatti di questi funghi fritti, eh? Comunque meglio sono questi lì. Non ci si sbaglia mai. Fatti alla toscana.
รู้แล้วพ่อลูก
Ciao.
ใช่ไหมขวัญก็ชอบเห็ดนี้ มากกว่า
Questo è buono il pollo, gamberi, fatto così, sì. Ma fritto però.
กินเปล่าๆ อาจจะอร่อยก็ได้นะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเปล่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่านี้ใช่ไหม
Ti garbano questi?
ก็สมบัว
Le banane fatte così, ma fungo a me mi garba più. Boh, non so, è vero. È vero, mi sembra più di mangiare una banana, a parte il sapore che è di fungo.
ให้ลูกตัดสินสิฉันถามลูกอยู่ขวัญชอบอะไรมากกว่า
อันนี้อยู่แล้วสิ
Fammi mangiare, diglielo, come fa, ditelo sì.
Sei contento? Le piace di più quello.
Di certo, perché così è tradizionale, è sempre migliore. Perché forse perché secondo me la tempura non è neanche adatta per. Ho detto, per il pollo, a un pollo, gamberi mi garba anche a me, con la tempura, eh.
È adatto. Tempura adatto a tutti.
Non è vero.
Anche la tua lingua, tira fuori.
น่ากินมาก อิ่มกันแล้วนะคะ เหลือเท่านี้เอง เห็ดทอด เหลือหน่อยเดียว เทมปุระเหลือ2ชิ้น ทุกคนชอบมากๆเลย เห็ดผึ้งหวานทอด